ถ้าพี่เป็น dek69 นี่คือ สาม อย่างที่พี่จะทำก่อนขึ้นม .หก ค่ะ หนึ่ง รีบคุยกับที่บ้านให้จบเรื่องคณะแล้วก็มหาลัย น้องพี่บอกเลยนะว่ากระบวนการเลือกคณะแล้วก็เลือกมหาลัยเนี่ยเราต้องคุยร่วมกับพ่อแม่อยู่แล้วถูกปะพี่คิดว่าแทบจะทุกบ้านเนี่ยพ่อแม่เป็นคนส่งเราเรียนโอเคมันอาจจะมีบางบ้านแหละที่เราจะต้องส่งตัวเองเรียนอันนี้พี่ก็ชื่นชมแต่ว่าถ้าน้องอยู่ในกรณีของคนส่วนมากที่พ่อแม่ส่งเรียนพี่แนะนำจริงๆว่าไปทำยังไงก็ได้ไปคุยกันยังไงก็ได้ให้มันจบก่อนขึ้นม .หก กรณีที่คลาสสิกที่สุดก็คือลูกเนี่ยอยากเรียนสายศิลป์ภาษาแล้วพ่อแม่เนี่ยอยากให้ลูกเรียนสายวิทย์สุขภาพสองสายเนี้ยอยู่กันคนละฟากโลกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคำว่าต่างในที่เนี้ยไม่ใช่แค่ต่างแค่วิธีการเรียนนะแต่ต่างรวมไปถึงวิชาที่ต้องใช้สอบด้วยถ้า you เป็นเด็กสายศิลป์ภาษามีแนวโน้มมากๆว่า you จะต้องสอบภาษาที่สามซึ่งแน่นอนว่าภาษาที่สามไม่ได้มีในสายวิทย์สุขภาพและถ้า you จะสอบสายวิทย์สุขภาพวิทย์คณิตก็เป็นสิ่งที่ you จำเป็นจะต้องสอบซึ่งแน่นอนว่าก็แทบจะไม่มีในสายศิลป์ภาษาอีกเช่นเดียวกันคำถามก็คือว่าแล้วคนที่คุยกับพ่อแม่ไม่รอดแล้วเกิดกรณีดังกล่าวจะต้องทำยังไงคำตอบสั้นๆเลยค่ะก็คือสอบทุกวิชาประเด็นก็คือว่าวิชาวิทย์เนี่ยก็กระจายออกมาเป็นสามอย่างแล้วชีวะเคมีฟิสิกส์มีคณิตด้วยภาษาที่สามอีกรวมเป็นทั้งหมดห้าวิชาต่ำๆที่น้องจะต้องอ่านไม่รวมไทยสังคมอ๋อลืมพูดอังกฤษด้วยอังกฤษเนี่ยก็เป็นวิชาสำคัญเพราะต้องใช้กับทุกๆคณะเพราะฉะนั้นพี่พูดจริงๆนะไปคุยกับที่บ้านให้เข้าใจกันก่อนว่าเราจะเรียนคณะนี้มหาลัยนี้ที่บ้านโอเคไหมถ้าที่บ้านโอเคติ๊กถูกถ้าที่บ้านไม่โอเคมาหาตรงกลางระหว่างกันไม่งั้นขึ้นม .หก มาปุ๊บน้องจะวายป่วงสุดๆแล้วน้องจะไม่รู้ทิศทางในการอ่านหนังสือน้องเลยแม้แต่นิดเดียว สอง เก็บเนื้อหาวิชาที่จะใช้สอบเข้าให้หมดตั้งแต่ก่อนขึ้นม .หก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่พูดบ่อยๆแล้วก็พูดย้ำซ้ำๆในไลฟ์นะคะใครจะว่ายังไงก็ตามแต่นะช่วงม .หก ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเก็บเนื้อหาแต่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องทำข้อสอบแล้วถ้าน้องอยู่ม .ห้า หรือน้องเป็นเด็กหกเก้าแล้วน้องดูคลิปนี้อยู่นะน้องอย่าไปคิดนะว่าโอ๊ยทุกอย่างเนี่ยมันยังมีเวลาอยู่เลยนู่นนี่นั่นที่จะบอกให้ว่าทุกคนที่เตรียมตัวไม่ทันก็คิดแบบนี้แหละน้องเพราะฉะนั้นถ้าน้องเริ่มได้เร็วน้องเริ่มเถอะน้องเริ่มแต่ตอนนี้เลยแล้วเวลามีใครบอกว่าพี่ครับถ้าผมเริ่มเร็วผมก็กลัวผมจะจำเนื้อหาไม่ได้พี่บอกเลยนะว่าพี่ไม่ซื้อคำพูดนี้เลยเพราะอะไรรู้ปะให้น้องจะเริ่มเร็วเท่าไหร่แล้วเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือน้องจำเป็นจะต้องทำข้อสอบอีกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันสอบจริงเพราะฉะนั้นกิจกรรมหรือว่าช่วงไทม์ไลน์มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้น้องจะลืมเนื้อหาได้อยู่แล้วถ้าน้องลืมเนื้อหาน้องจะฝึกทำข้อสอบได้ไงถูกไหมแล้วก็การทำข้อสอบตรงนั้นไม่ใช่หรอคือการทวนว่าเนื้อหาที่เราอ่านไปเมื่อข้างต้นเนี่ยมันคืออะไรฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่าอุ้ยเนี่ยกลัวว่ามันจะลืมเนื้อหาอันนี้พี่ไม่ใช่เรื่องละสรุปไปเก็บเนื้อหายังไงก็ได้ให้จบก่อนขึ้นม .หก น้องจะไปลงคอร์สน้องจะไปอ่านหนังสือน้องจะไปโน้ตย่อเต็มที่ตามใจเอาที่ตัวเองโอเค สาม เปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวให้เกี่ยวกับการเข้ามหาลัยฟังตัวนี้อย่าเพิ่งงงพี่ยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุดเลยนะน้องทุกคนที่มานั่งดูพี่อยู่ตรงเนี้ยมีอจน้องทุกคนที่มานั่งดูพี่อยู่ตรงเนี้ยมี TikTok น้องควรจะไปเริ่ม follow ช่องที่เกี่ยวกับการศึกษา หรือน้องควรจะไปเริ่ม follow คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องทางด้านการศึกษาได้แล้ว ปกติเรา follow ศิลปิน ปกติเรา follow คนที่หล่อสวยถูกปะ ตอนเนี้ยไฟลนก้นแล้วนะ เราอยู่ม .ห้า แล้วนะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะ เริ่มทำให้ตัวเองอยากเรียนได้แล้ว ถ้าน้องอยากจะให้ตัวเองตั้งใจในการเข้ามหาลัย น้องต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการป้อนข้อมูลที่เกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องอยากที่จะสอบเข้าเยอะๆ อันนี้พี่ขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ พี่ว่าแรงบันดาลใจอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่มีผลเท่ากับ deadline นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอจ TewTuen เนี่ยถึงมี deadline บอกตลอดว่าน้องเหลือเวลาอีกกี่วันถึงจะสอบ พี่แนะนำมาก ๆ เลยนะคะว่าเด็ก หกสิบเก้า หรือว่าเด็กม .ห้า ในปีนี้ไป follow อจ TewTuen ไว้เถอะณตอนนี้เนี่ยการเขาดาวเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับน้อง เพราะว่าการเขาดาวมันเกิดขึ้นสำหรับเด็ก หกสิบแปด เด็ก หกสิบแปด ณ วันที่พี่พูดอยู่เนี่ยเหลือเวลาแค่ แปดสิบเอ็ด วันก็จะถึง A level พี่จะบอกว่าหลังจาก แปดสิบเอ็ด วันผ่านไปปุ๊บ สิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะเขาดาวสำหรับเด็ก หกสิบเก้า ทันที เพราะฉะนั้น แปดสิบเอ็ด วันตรงเนี้ยซึ่งเป็นเวลาของเด็ก หกสิบแปด พี่จะบอกว่าเด็ก หกสิบเก้า สามารถลักไก่ในการเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ตอนนี้ได้นะ น้องเชื่อไปเถอะ เวลาเกือบ สาม เดือน น้องสามารถเก็บจบได้จริง ๆ สอง วิชาเลยนะ ถ้าน้องเริ่มเร็วตอนนี้น้องจะขอบคุณตัวเองมากๆ เพราะว่าน้องจะมีภาษีมากกว่าชาวบ้านที่เพิ่งไปเริ่มหลังจากที่มีการสอบ A level ของเด็ก หกสิบแปด จบแล้วทำอะไรก็ได้ที่ตัวน้องในอนาคตจะรู้สึกกลับมาขอบคุณตัวน้องอะขอให้เต็มที่และตั้งใจกับการสอบเข้ามหาลัยกันครั้งนี้ทุกคนค่ะ